บริการดีมากครับ รับรถถึงหน้าบ้านเลยครับ จังหวัดน่านครับได้รถตามปกตามรูปที่ได้ดูไปครับ
ใครกำลังหา Civic FC ปีใหม่ๆ สักคันหนึ่งนะครับ ได้ไมล์130,000ประวัติศูนย์ตรงทุกระยะเลยนะฮะ สีบรอนซ์เงินเดิมโรงงานด้วยนะ บอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะฮะ สวัสดีครับ วันนี้โปรรถบ้านนะครับผมมี Honda Civic FC เข้ามาใหม่หนึ่งคันนะฮะ คันนี้เป็นรุ่นรองท็อป 1.8e แต่ว่าได้ปี 19 Minor Change นะครับผม เป็นสีบรอนซ์เงินเดิมโรงงานนะครับ แล้วก็ได้ล้อแม็กของตัว EL ด้วยนะครับ บอกเลยสภาพดีสภาพสวยงามมากๆนะครับ โครงสร้างเดิมโครงสร้างสวยประวัติศูนย์ตรงทุกระยะเลยนะฮะ ใครกำลังหา Honda Civic FC ราคาดีๆ แล้วก็ได้ปีใหม่ๆนะครับผม ลองดูคันนี้เลยครับว่าเป็นตัว E รุ่นรองท็อป แต่ว่าได้สภาพรถสวยงามแน่นอนนะครับผม วันนี้ผมจะพามาชมนะครับว่าสภาพโดยรวมของเจ้า Civic FC คันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะฮะ แต่ก่อนอื่นครับก่อนไปชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ให้ผมด้วยนะฮะฝากกดติดตามนะครับ ถ้ากดแล้วนะครับ ไปชมกันได้เลยครับผม คันนี้นะครับเป็นปี 19 ที่เป็นตัว minor change เรียบร้อยแล้วนะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบใหม่หมดแล้วนะครับผม คันนี้เป็นตัว E เนาะ E ก็จะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับผมไฟหน้าต่างๆนะครับ ไฟเลี้ยวในตัวครบเลยนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ บรอนซ์เงินเดิมโรงงานเลยนะครับ มันจะมีเกลียวสีมาแค่บางชิ้นนะครับ แต่โครงสร้างทั้งหมดเป็นรถโครงสร้างเดิมโครงสร้างสวยนะไม่มีเฉี่ยวชนหนัก ไม่มีความแล้วก็ไม่น้ำท่วมเลยนะครับผม มาดูล้อแม็กกับสเปคยางกันนะครับ คันนี้นะฮะเป็นล้อแม็กของตัวท็อป EL 215 55 R16 ยางเป็นยางคัมโฮยางปี 2021 นะครับยางก็คือว่ายังได้ใหม่อยู่นะครับโช้คสปริงเดิมโรงงานนะครับ ไม่ได้มีการตกแต่งไม่ได้มีการเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนสปริงนะครับดิสเบรกคู่หน้าครบนะครับแล้วก็จานเบรกอยู่สภาพดีเลยซุ้มล้อพลาสติกต่างๆนะครับเป็นโครงสร้างเดิมหมดเลยนะครับ ไม่ได้มีการถอดไม่ได้มีการเปลี่ยนใหม่นะฮะ สวยงามมาก ด้านข้างนี้นะครับก็จะเป็น กระจกหูช้างสีบรอนซ์เงินนะครับแล้วก็ตัดด้วยไฟ LED ตรงนี้ที่เป็นไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ หลังคาก็จะไม่มีกันสาดนะครับนี่จะเป็นคิ้วคมธรรมดาแบบนี้เลยนะครับกุญแจ smart key แบบหมดแล้วนะครับแล้วก็จะมี ปลดล็อกประตูตรงนี้ได้นะครับผม อ่ะ ตัว E นะครับ E จะเป็นเบาะผ้านะครับตรงแผงข้างประตูก็จะเป็นผ้าด้วยนะฮะ ความสะอาดต่างๆถือว่าดีเยี่ยมนะครับเบาะผ้าเนี่ยเหมาะกับประเทศไทยสุดนะครับดูแลง่ายทำความสะอาดง่ายนะครับไม่แตกไม่หักแน่นอน โครงสร้างน็อตประตูหน้าฝั่งซ้ายไม่เคยแกะไม่เคยถอดออกมานะครับทุกอย่างอยู่สภาพดีสภาพเดิมมากๆเลยนะครับผม เม็ดอาร์คนี่กลมเดิมเรียงสวยตอกชัดนะครับโครงสร้างเดิมหมดเลยนะครับ ทุกประตูนะครับเราเปิดประตูให้ดูได้หมดนะครับว่าตามตะเข็บต่างๆเป็นยังไงบ้างนะครับเดิมไหมนะฮะคันนี้ก็คือได้เดิมจากโรงงานหมดเลยนะครับผม ว่าสวยงามมากๆครับ Civic FC คันนี้ ส่วนเบาะด้านในนะครับจะไม่ใช่เบาะไฟฟ้าจะเป็นเบาะธรรมดานะครับแล้วก็เป็นเบาะผ้านะครับเป็นรุ่น 1.8E นะครับแต่เบาะผ้าเขาอะครับดูความเต่งตึงของผ้าเขาได้ครับ แทบไม่ยับแทบไม่ย่นเลยนะครับเพราะว่ามันใช้งานมาไม่เยอะนะครับผม นี่ฮะเดิมๆเลย น็อตประตูหลังฝั่งซ้ายนะครับทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับแล้วก็เลขเพจตัวถังด้านล่างนะครับเดิมๆเลยครับติดรถมาเลขตัวถังกับเลขเครื่องยนต์ตรงตามเล่มเลยนะครับผมสภาพดีมากๆเลยนะครับสติกเกอร์เดิมโรงงานไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคันนี้มันปี 19 แล้วก็มันเป็นปี 19 แท้ไม่ได้ลากจดด้วยนะครับผม นี่ครับหนังต่างๆนะครับพลาสติกต่างๆนะเดิมอยู่ครบหมดนะฮะนี่พลาสติกนะครับโครเมียมต่างๆสภาพดีมาก กระจกมันจะเป็นออโต้คู่หน้านะข้างหลังจะเป็นกระจกไฟฟ้าธรรมดานะครับผม นี่ฮะ เม็ดอาร์ครับเม็ดอาร์เนี่ยยิ่งชัดเจนนะครับกลมเดิมเรียงสวยตอกชัดมากๆเลยนะครับโครงสร้างเขานะครับเป็นของเดิมหมดเลยทั้งด้านบนนี่กับด้านข้าง นี่เป็นไงให้ดูได้เลยครับ สวยงามมาก เนี่ยชิ้นเนี้ยเดิมสนิทไม่มีการเคาะไม่ได้มีการทำขึ้นมาใหม่นะครับ ไม่ได้มีตรงไหนเก็บมาเลยครับ ด้านในนี่ก็คือของเดิมๆของเขาเลยนะครับ เบาะผ้าเดิมโรงงานนะครับสภาพด้านในผมเรียกว่าสวยเลยนะครับเนี่ยดูด้านหลังนะครับผ่านการใช้งานมาน้อยมากนะครับเพราะว่าฟองน้ำของเขานะมันยังเต่งตึงมากๆเลยนะครับตรงกลางก็จะมีที่พักแขนเป็นที่วางแก้ว2แก้วนะครับ แล้วก็ตามฝ้าหลังคานะครับฝ้าหลังคาสวยครับคันนี้ ฝ้าหลังคาเขาไม่ได้ลงอักขระใดๆนะครับสภาพสวยงามมากๆเลย ยางหลังฝั่งซ้ายเป็นยางคัมโฮสเปคเดียวกันนะครับผมยาง4เส้นปีเดียวกันยางปี 2021 นะครับดิสเบรกครบ4ล้อนะครับโช้คเดิมสปริงเดิมหมดทั้งคันนะฮะคันนี้ไม่ได้มีการเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนสปริงมานะครับผม ด้านท้ายครับ จะมีแค่กล้องหลังนะไม่มีเซ็นเซอร์นะนี่ก็ไฟท้ายตามสไตล์ของเจ้า Civic FC นะครับไม่มีสปอยเลอร์ท้ายนะครับผม สวยงามมากเป็นสีบรอนซ์เงินเดิมใครชอบแบบรถไม่ได้ตกแต่งอะไรเนี่ยคือแบบสวยงามแล้วนะครับผม ฝาท้ายเป็นยังไงบ้างมาดูกัน ฝาท้ายนะฮะ นี่ ให้ดูเลยครับ น็อตฝาท้ายเดิมนะครับผม น็อตฝาท้ายเดิมหมดแล้วก็ตามฝากระโปรงเนี่ยฝาท้ายไหมครับเดิมหมดเลย ทั้งสองข้างซีลกาวเดิมอยู่ครบนะครับเม็ดอาร์คสองข้างอยู่ครบหมดเลย มันก็จะมีที่วางของเยอะแยะมากมายนะครับตัวนี้ก็จะเป็น แผ่นโฟมที่ วางตัวแม่แรงตัวขันบล็อกต่างๆนะ แล้วก็เนี่ยครับยางอะไหล่เดิมโรงงานอยู่ครบเนี่ยไม่เคยถอดไปเลยนะครับแล้วก็ ด้านล่าง ซีลกาวเดิมอยู่ครบหมดนะครับรถไม่มีแปะท้ายชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าติดแก๊สมาแล้วก็ไม่ใช่รถน้ำท่วมนะครับคันนี้เป็นรถบ้านสภาพดีเลยครับผม รับประกันได้หมดว่าถ้ามีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมก็ซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะฮะเรารับประกันเรากล้ารับประกันแบบนี้เลยครับเพราะว่าทีมฝ่ายซื้อเข้านี้เราเช็ครถให้อย่างดีนะครับผม ด้านท้ายสวยมากครับผมตามสไตล์ของเจ้า Civic FC เลยนะครับ มันออกตั้งแต่ปี 16 17 18 19 เนาะ19 เป็น Minor Change นะก็ขายดีตลอดนะครับ Civic FC ตั้งแต่ป้ายแดงยันมือ2นะครับก็คือขายดีมากนะครับมาดูยางฝั่งขวาเป็นยางคำโฮสเปคเดียวกันนะครับผม ยางสวยมากนะครับยางปี 2021 นะครับล้อแม็กอันรอยปัดเงานะครับรอยน้อยมากๆเลยนะครับผมแล้วก็นี่ฮะ เม็ดอาร์ประตูกลมเดิมเรียงสวยตอกชัดนะครับทุกอย่างเป็นสภาพดีหมดเลยโครงสร้างเดิมโครงสร้างสวยนะฮะ แผงข้างประตูนะครับฝั่งคนนั่งฝั่งขวานะครับผมด้านหลังนะ นี่ฮะสภาพถือว่าดีมากด้วยรถปีใหม่นี่แหละปีมันปี 19 นะครับภายในมันก็ยังดูใหม่อยู่นะครับผมเปิดเข้ามากลิ่นเขาเรียกว่ากลิ่นพลาสติกกลิ่นผ้านะครับของ Honda เนี่ยมันยังอยู่ครบหมดเลยนะครับ นี่ฮะหัวน็อต ประตูหลังฝั่งขวานะครับเดิมหมดเลยทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับผมแล้วก็สติกเกอร์ต่างๆนะสติกเกอร์ลมยางนี่ลมยางไนโตรเจนนะเห็นไหมเพิ่งเติมมาตอนไหนเองหมดปีหน้าเลยนะครับผมแล้วก็สติกเกอร์ไซส์ลมยางนะครับผม ฝั่งคนขับมีอะไรบ้างนะครับตรงนี้ มันจะเป็นมือประตูโครเมียมนะ กระจกหูช้างพับเก็บต่างๆนะครับมีหมดเลยนะครับกระจกไฟฟ้าออโต้คู่หน้านะอีก2บานที่เหลือเป็นกระจกไฟฟ้าธรรมดา เปิดฝาท้ายตรงนี้ได้นะครับผมแล้วก็ เบาะคนขับนะครับจะเป็นเบาะผ้าธรรมดานะครับไม่ได้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับผม ตัวนี้มันเป็นตัว Minor Change นะมันก็จะมี cruise control แล้วเหมือนตัวท็อปเลยนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปบอกด้านในนะครับว่าตัวท็อปกับตัวไม่ท็อปเนี่ยกับคันนี้มันต่างกันยังไงบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นไปดูเครื่องยนต์ก่อนครับว่า Honda คันนี้เครื่องยนต์เป็นยังไงบ้างไปชมเลยครับ ฝากระโปรงเปิดขึ้นมานะครับสติกเกอร์เดิมอยู่ครบหมดนะครับนี่เราให้ดูเลย สติกเกอร์มอกสติกเกอร์ตัวถังนะครับตรงตามเล่มทุกอย่างนะครับ ฝากระโปรงเป็นยังไงนี่ฝากระโปรงเดิมไม่เคยแกะไม่เคยขันนะทั้งฝากระโปรงใช่ไหมเนี่ยซอกด้านในนี่เห็นไหมแก้มก็ไม่เคยเก็บนะนี่เดิมๆเลยนะครับ เนี่ยเดิมหมดเลยเนี่ยตามตะเข็บต่างๆก็ไม่เคยมีการเคาะทำใหม่นะ ซีลกาวเดิมอยู่ครบหมดเบ้าโช้คเดิมหมดนะสภาพสวยมากนะครับไฟหน้าก็ยังไม่เคยถอดเลยคานหน้าก็เดิมรถปี 19ด้วยรถที่มันเป็นปีใหม่ด้วยครับสภาพมันถือว่าดีมากเลยนะครับผม นี่ฮะฝากระโปรงซอกด้านใน บางคนบอกว่าดูยังไงว่ารถเดิมไม่เดิมอย่างแรกคือก็ดูพวกตามหัวน็อตตามตะเข็บต่างๆเนี่ยฮะ รถมีการทำสีมาไหมบางคันแกะทำสีก็จริงครับเราก็มาดูองค์ประกอบโดยรวมต่อนะครับผมแต่คันนี้เดิมหมดเลยทั้งด้านบนและด้านข้างแล้วก็เนี่ยตามโช้คต่างๆคือเดิมหมดเลยนะครับผม สภาพดีมากครับคันนี้เราการันตีอะไรได้บ้างนะครับ1รถไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วมนะครับรับประกันเลขไมล์แท้แล้วก็ไม่มีการตัดตกสถานนะครับผมห้องเครื่องสวยมากๆเลยนะครับผม ทีนี้มาดูเครื่องยนต์นะครับคันนี้เครื่องยนต์อะไรนะครับเป็นเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีเครื่องยนต์เบนซินนะครับไม่ติดแก๊สด้วยนะครับผม นี่ดูน้ำมันเครื่องซะหน่อย น้ำมันเครื่องถือว่ายังโอเคนะ นี่ยังโอเคอยู่นะครับไม่ดำนะครับผม สภาพถือว่ายังดีนะครับ ห้องสะอาดมากแบตเตอรี่ยังใช้ได้เป็นปีนะแบตมันยังใหม่อยู่นะครับผม เนี่ยแบตมันปี65นะประมาณปีกว่าได้สบายๆเลยนะครับห้องเครื่องสวยครับตามปั๊มต่างๆครับตามพวกบุกน้ำมันเบรกน้ำพักหม้อน้ำนะครับ สภาพดีหมดเลยเนี่ยมันเป็นท่อเดิมต่างๆไม่ได้มีการตกแต่งหรือเปลี่ยนท่อใดๆมานะครับผม ของเดิมอยู่ครบหมดนะฮะความสะอาดถือว่าดีเยี่ยมเลยนะครับคันนี้ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าคันนี้ 1.8e ออปชั่นด้านในมีอะไรบ้างนะครับไปชมไหมครับ นี่นะฮะกุญแจก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับตามสไตล์ของเจ้า Honda Civic FC เหยียบเบรกกดปุ่ม นิ่งๆนะครับผม คันนี้เลขไมล์ 134,000 นะครับผมรับประกันไมล์แท้ด้วยนะครับประวัติศูนย์ตรงทุกระยะเลยนะครับ คันนี้พอเป็นตัว E นะครับสิ่งที่มันแตกต่างจาก ตัว EL นะอย่างแรกคือสภาพภายใน EL มันจะเป็นเบาะหนังใช่ไหม E มันเป็นเบาะผ้าก็ตามคอนโซลเนี่ยก็จะต่างกันไปนะครับผม จอกลางก็จะต่างกันไปตัวนี้จะเป็นจอเล็กนะครับจอเล็กมันก็จะ มีกล้องถ่ายเหมือนกันนะครับต่อบลูทูธได้เหมือนกันนะก็ใส่วางสายได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าจอมันจะไม่ใช่จอทัชสกรีนนะครับมันจะเป็นจอบอกว่าเราใช้กดปุ่มเอานะครับหมุนต่างๆได้เครื่องเสียง ประมาณนี้นะครับแล้วก็แอร์เขาจะเป็นแอร์ที่เป็นแอร์ออโต้นะครับแอร์ดิจิตอลแล้วนะครับแต่ว่าใช้เป็นมือหมุนเอานะครับผม ประมาณนี้นะฮะ แต่ส่วนตรงคอนโซลกลางเนี่ยเหมือนกันเป๊ะทุกอย่างครับเกียร์ PRND เกียร์สปอร์ตเกียร์ landing มีเบรกโฮมีเบรกมือไฟฟ้ามีโหมด eco ครบเลยนะครับพวงมาลัยเขาเนี่ยที่แตกต่างคือถ้าเป็นตัวท็อปมันจะมีตัวเพิ่มเสียงลดเสียงอยู่ตรงนี้นะครับผมตรงนี้ไม่มีนะมันจะเป็นอยู่ตรงข้างๆนี้แทนเป็นปุ่มตรงนี้นะครับผมมี cruise control ด้วยนะครับ cruise control มีเหมือนกันนะเดินมาตรงนี้มันจะเป็นตัวเข็มวัดรอบด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัว EL มันจะเป็นตัวดิจิตอลหมดแล้วนะครับผม ก็พวงมาลัยนะครับก็จะเป็นหนังหมดเลยนะครับหนังหมดเลยนะครับสภาพดีมาก นะครับ ด้านในถือว่าความสะอาดดีเยี่ยมนะครับด้วยเลขไมล์ 130,000นะครับผมแต่ว่าลูกค้าเก่ารักษารถดีมากเข้าศูนย์ตรงทุกระยะเลยนะครับคันนี้ก็ถือว่าได้รถที่เจ้าของเก่าดูแลดีนะครับ ไมล์130,000กับปี 19ถามว่าเยอะไหมก็ปีหนึ่งก็ 2-3 หมื่นนะครับก็ โดยเฉลี่ยก็เป็นค่ามาตรฐานอยู่แล้วนะครับการใช้งานรถที่มันดูแลดีนะครับก็คือดูจากการประวัติเข้าศูนย์โดยง่ายครับถ้าประวัติเข้าศูนย์ตรงทุกระยะใช้มากใช้น้อยนะถ้าเกิดวินัยการเข้าศูนย์ตรงนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับคันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นรถที่เจ้าของเก่าดูแลดีมากๆคันหนึ่งเลยนะครับผม โอเคครับส่วนราคาเท่าไหร่นะครับ Civic 1.8e คันนี้ปี 19 นะผมพาไปชมครับผมไปเลย Honda Civic FC 1.8e ปี 19 คันนี้นะครับราคาแค่ 619,000 บาทนะครับ ผ่อนเบาๆเดือนละ 12,000 นั่นเองนะครับผ่อนง่ายๆประวัติดีฟรีดาวน์ได้ครับผมหรือจะซื้อสดก็ได้เหมือนกันนะฮะสะดวกแบบไหนก็แจ้งทางโปรรถบ้านเข้ามาได้เลยฮะจะซื้อสดหรือจะไฟแนนซ์นะครับเราก็จะมีบริการเซ็นไฟแนนซ์แล้วก็บริการส่งมาถึงหน้าบ้านฟรีเหมือนกันนะฮะอยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อรถกับทางโปรรถบ้านได้นะครับสนใจคันไหนก็เข้ามาสอบถามหรือโทรเข้ามาสอบถามกับโปรรถบ้านได้นะครับผมซื้อรถออนไลน์ง่ายเดียวกับทางเต็นท์รถโปรรถบ้านนะครับฝากช่องทางการติดต่อนะครับทาง Facebook YouTube TikTok นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ครบทุกช่องทางเลยแล้วก็ฝากกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางโปรรถบ้านนะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมแม็กนัมมาก็เจ้า Honda Civic FC 1.8e คันนี้นะครับใครกำลังหา Civic FC ปีใหม่ๆสักคันหนึ่งนะครับได้ไมล์130,000ประวัติศูนย์ตรงทุกระยะเลยนะฮะสีบอลเงินเดิมโรงงานด้วยนะบอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะฮะอย่าพลาดนะครับผม Civic FC ราคานี้หายากมากๆได้ปีใหม่ด้วยนะครับผมเป็นรุ่นรองท็อปนะใครชอบก็ติดต่อมาที่โปรแกรมบ้านได้เลยครับผมโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ